ข้อมูลพื้นฐานผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งทั้งหมดเท่าไหร่
ห้าสิบสองล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปด คนนะคะ
อ๋อ
เขาก็มีการแยกย่อยเป็นกลุ่มมานะคะพี่สำราญ กลุ่ม Gen Z นะคะ ก็คือคนที่เกิดระหว่างปี สี่สิบเจ็ด นะคะ ก่อนถึง สิบหก พฤษภาคม สี่แปด ก็คือคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ย มีอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ด สามพัน ขออภัย หนึ่งล้านเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน Gen Z นะ ก็กลมๆอยู่ที่ หนึ่ง ล้านนิดๆนะคะ ส่วน Gen Y ค่ะ คือคนที่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ มีอยู่ สิบเจ็ด ล้าน สิบเจ็ด ล้านเกือบ สิบแปด ล้าน เพราะว่า สิบเจ็ด ล้านเก้าแสนนะพี่สำราญ ส่วน Gen X นะคะ อายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี พี่สำราญอยากอยากเอาบวกบวกอยู่กลุ่มนี้ไหม <laughs> อยู่กับเขาไปก่อนไหม ยังไม่อยากอยู่
อยู่
Baby Boomer ก็อยู่นี่ก่อนไหม
อยู่ไม่ได้เพราะมันเลยมา
เลยมาเลยมาเยอะแล้วเหรอ
เลยมาหกเจ็ดปีแล้ว
<laughs> เขาไม่ให้อยู่ <laughs> เขาบอกว่าโกงไม่ได้อ่ะคนที่อายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปีค่ะ พี่สำราญ ไม่น้อย
คุณแอนนี่ Gen Y เหรอ
ของแอนอยู่ที่ Gen Y ใช่ค่ะ
อืม
Gen X เนี่ย นะ
Gen Y สิบเจ็ดล้านสิบ
สิบเจ็ด ล้าน
สิบแปดล้านเหรอ
เกือบ สิบแปด ล้าน เพราะว่า สิบเจ็ด
อ่า
ล้านเก้าแสน แต่ Gen X ค่ะ ชนะเลิศนะ
อืม
เพราะไม่ตั้ง ยี่สิบ ล้านคน ยี่สิบ ล้านเกือบ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะ
Gen X เนี่ยเกิดปีศูนย์หกถึงยี่สิบหก
ถึง สองห้าสองหก เนี่ยค่ะ
อืม
อายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี
ส่วน Gen ของคุณสำราญใน Baby Boomer นะ
ทำไมเขาเรียก Baby Boomer
อ่าปีเก้าหนึ่งนะ
ค่ะ
ถึงปีสองห้าศูนย์ห้า
ค่ะ
ผมเกิดเก้าเก้า
อ่าฮะ
นะ
เก้าเก้า
มีเก้าล้านสามแสนคนก็ไม่น้อยนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วช้างป่วงช้างป่วยเนี่ยเจนอะไรฮะ
ก็ช้างป่วยน่าจะนี่แหละ Baby Boomer อ่ะ เก้าล้านกว่าเกือบสิบล้าน
ท่องโซเชียลเจอแต่โอ้ยปลุกช้างป่วยช้างศึกกันนะช้างป่วยออกมาเป็นช้างศึก
อืม ค่ะ
เขาบอกจะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าช้างศึกนั่นแหละวันพรุ่งนี้
อ๋อ เห็นปลุกกันมานะ
อ่า
แล้วก็มี before baby boomer นะ ก็คือเกิดก่อนปี สองสี่เก้าหนึ่ง ก็คืออายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ
อ่า
อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนคน ก็เกือบ สาม ล้านนะ